คุณทัศนี บูรณุปกรณ์
ในฐานะคนที่เคยมีประสบการณ์ผ่านการอยู่ในเรือนจำจากผลพวงของคณะรัฐประหาร แม้อยู่เพียงช่วงเวลาสั้นๆ ถึงเข้าใจได้ว่ามันเป็นสิ่งที่ยากอย่างยิ่งในการทำใจ และปรับตัวให้เข้ากับสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยและไม่เคยเผชิญมาก่อน การอยู่ในเรือนจำไม่เพียงแต่ทรมานทางกาย แต่ยังเป็นความทรมานทางจิตใจที่หนักหน่วงทั้งกับผู้ที่อยู่ภายใน และครอบครัวที่เฝ้ารออยู่ภายนอก กับการที่ไปเยี่ยมทุกครั้งอยากจะกอด อยากจะจับมือก็ทำไม่ได้ มีแค่ลูกกรงและกระจกคั่นอยู่ได้แค่เห็นแต่ไม่ได้สัมผัส จึงขอส่งกำลังใจจากใจจริงมายังคุณทักษิณชินวัตรให้มีพลังใจที่เข้มแข็งผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ และขอส่งกำลังใจมายังครอบครัวชินวัตรให้มีกำลังใจเช่นกัน เพราะในยามเช่นนี้ สิ่งสำคัญที่สุดคือความเข้มแข็ง และการมีกำลังใจจากคุณรอบข้าง สิ่งที่เขียนนี้ขอไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองใด ๆ แต่เป็นเพียงความรู้สึกจากใจของคนเคยมีประสบการณ์ในความรู้สึกนี้ ที่ส่งให้กับครอบครัวชินวัตรเท่านั้น เพราะเป็นอดีตพรรคที่เคยให้โอกาสทางการเมือง แม้ตอนนี้เพียงแต่ความคิดเห็นทางการเมืองแตกต่างกัน ในขณะที่นายรังสิมันต์โรมกล่าวถึงประเด็นดังกล่าวว่า ส่วนตัวเวลาเห็นภาพครอบครัวนายทักษิณถือสูตรนายทักษิณออกจากศาลฎีกา ในฐานะที่เป็นพรรคฝ่ายค้านก็ต้องตรวจสอบในวันที่พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล แต่ว่าเมื่อเห็นภาพแบบมีการหิ้วสูตรของนายทักษิณออกมา ตนเองมานั่งคิดนะ นั่นคือคนระดับนายกรัฐมนตรี ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีตอนที่ผมยังเด็กอยู่ เรามาเห็นภาพวันนี้ มันช่างน่าเสียดายที่สุดท้ายการที่เราไม่ทำอะไรตรงไปตรงมา มันทำให้ทุกอย่างมันพังได้ขนาดนี้ เราต้องมาเห็นภาพที่คุณทักษิณต้องเดินขึ้นรถของทางเรือนจำซึ่งคงเป็นคนละคันที่ตนเคยขึ้น การเห็นภาพนี้มันเป็นสิ่งที่มันก็น่าเศร้าไม่ใช่แค่ครอบครัวของคุณทักษิณ แต่ว่าก็คงต้องรวมถึงกระบวนการยุติธรรมของเราทั้งหมด
กรณีสถานที่คุมขังเป็นสถานที่ที่เป็นที่อยู่อาศัยก็คือต้องไม่เคยถูกส่งออกไปคุมขังในสถานที่คุมขังอื่นและกระทำผิดเงื่อนไขหรือกระทำผิดอาญาในระหว่างการถูกคุมขังในสถานที่คุมขังอื่น ต้องไม่เป็นผู้ที่ถูกศาลพิพากษาลงโทษในความผิดตามที่กำหนดไว้ซึ่งสื่อก็มองว่าเอ๊ะข้อนี้คุณทักษิณก็เข้าข่ายหรือเปล่าถ้าบ้านจันทร์ส่องหล้าจะเป็นสถานที่คุมขังที่ไม่ใช่ราชทัณฑ์
คือปัญหาก็คือว่าการไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจ
อ่า
และคำวินิจฉัยของศาลที่ไปเกี่ยวข้องเสมือนตัวการนั้น
อืม
นะครับ สามารถกระทำการได้หรือเปล่า เพราะวันนี้นั้นเนี่ยนะครับ เหตุที่ศาลสั่งก็คือการไม่ได้รับโทษ แล้วตัวเองเป็นตัวการด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นในระเบียบแม้ว่าบางข้ออาจจะเปิด
ค่ะ
แต่โดยพฤติการเนี่ย นะครับ เนื่องจากว่าโทษ ที่เป็นไปตามพระบรมราชโองการและไม่ได้รับการปฏิบัติ
อืม
นะครับ ก็คือไปเพิ่ม นะครับคดีขึ้นมา
อืม
นะครับ ในระหว่างที่ที่อ้างว่าไปถูกคุมขังที่โรงพยาบาลตำรวจ
ค่ะ
คือผมเชื่อว่าเนี่ยครับแม้ว่าจะมีประตูมีช่องเนี่ย แต่ก็ไม่ง่าย นะครับ ถ้าได้ เห็นคำวินิจฉัยของวันนี้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าคนที่เกี่ยวข้องก็ต้องคิดหนักเหมือนกัน
อืม
นะครับว่าในการกระทำการในลักษณะอย่างนี้เนี่ย เหมือนกรณีการพักโทษ ก็มิได้หมายความว่า คนที่มีคุณสมบัติเข้าการพักโทษจะได้รับการพักโทษได้ทุกคนในกรณีนี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน เพราะนี่นะครับที่ผ่านมานี่นะครับถ้าเราดูคำวินิจฉัยของศาล ว่าช่วงหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวันนั้น นะครับไม่นับว่าเป็นการจำคุกแม้แต่เพียงวันเดียว และตัวเองก็รู้ นะครับหรือว่าเกี่ยวข้องนะครับก็ดูคำวินิจฉัยก็เป็นอื่นไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะไปเข้าคุณสมบัติหรือใครกล้า ที่จะเอาตัวคุณทักษิณ นะครับไปอยู่ที่บ้าน
อืม
ผมว่านี่นะครับ เรื่องราวมันจะเพิ่มขึ้นมาและปัญหามันก็จะเกิด
อืม
ใช้ความอดทนอดกลั้นผมเชื่อสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่พร้อมให้อภัย
ค่ะ
สำหรับคนที่ยอมรับว่ากระทำความผิดจริง และน้อมรับชะตากรรมด้วยความกล้าหาญ นะครับเพราะว่า ก็เห็นอยู่แล้วว่าการไม่ได้น้อมรับชะตากรรมด้วยความกล้าหาญนั้น มันเกิดอะไรขึ้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม ใครคิดจะจะทำอะไรก็ตาม
ค่ะ
นะครับมันถามว่า ในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น กับคนที่เกี่ยวข้องเกินกว่าสิบสองคนนั้นเนี่ย นะครับหลังจากนี้เนี่ย นะเขาจะมีชะตากรรมอย่างไร
ค่ะ
เพราะ
จริงๆ ค่ะ ขออภัย
เพราะว่าผมเนี่ยอย่างที่บอกว่า ผมจะเคยเจอคนที่คดีที่เกี่ยวข้องแต่ว่าเรื่องราวอื่นๆไปติดคุกตอนอายุแปดสิบ
อืม ค่ะ
มันก็เป็นชะตากรรมมันนอนเรียงกันเป็นตับ
อ่า
เป็นผู้บริหารองค์กรรัฐวิสาหกิจขนาดใหญ่ จากการไปทำหาง่ายเนี่ยนี่ไม่นับข้าราชการต่างๆเยอะแยะมากมาย นะครับบางคนเนี่ยนะครับไม่รู้จะเห็นแสงเห็นตะวันกันเมื่อไหร่
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น ก็คิดกันดีๆ
อืม ตอนนี้มีการพูดถึงชื่อคุณทวีต้องยอมรับนะคะรัฐมนตรียุติธรรมที่ตอนนั้นได้มีการนำเสนอ แล้วก็ให้สัมภาษณ์ความเห็นกับทางสื่อมวลชนว่าการมาอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจของคุณทักษิณก็เสมือนเป็นการคุมขังแล้วเนี่ยค่ะ ก็มีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยการเอาผิดมันจะถูกขยายไปจนถึงรัฐมนตรียุติธรรมด้วยหรือเปล่า คุณจตุพรคิดเห็นประเด็นนี้ยังไงคะ
นะครับก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการปปชนะครับคือผมเข้าใจคุณทวีสอดส่องนะครับยืนอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
ก็เป็นหนังหน้าไฟ
อืม
นะครับโดยส่วนตัวก็รู้จักกัน นะครับมายาวนานแล้วแหละ คือถัดจากนี้จะเป็นหน้าที่ของปปชเป็นหลัก นะครับปปชเขาก็รู้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ว่าเขาปฏิบัติละเว้นการปฏิบัติ เขาก็ต้องเจอดำเนินคดีเสียเอง
อืม
ในอดีตคณะกรรมการปปชเนี่ย ถูกศาลฎีกา นะครับแผนกคดีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ให้พ้นทั้งคณะ จากการไปขึ้นเงินเดือนของตัวเองมาแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น พอมาบัดนี้นั้นแน่นอนที่สุดนั้น คำวินิจฉัยของศาลฎีกานั้น นะครับก็เป็นที่ประจักษ์ชัดแจ้ง นะครับซึ่งปปชซึ่งความจริงก็สอบกันเป็นคู่ขนาน
อืม
และขณะเดียวเขาก็อยู่ฐานะเนี่ยนะครับ ที่ร่วมเนี่ยนะครับในการ พิจารณาไต่สวนคดีอยู่ตลอด
ค่ะ
ก็ย่อมที่จะรู้ดีว่า ใครเกี่ยวข้องจะขยายไปถึงไหนอย่างไร
ค่ะ
นะครับเอาตามเนื้อผ้าเอาตามข้อเท็จจริง
อ่า
ความยุติธรรมต้องไม่ดูหน้าว่าเป็นใคร
ค่ะ ซึ่งคำ คำสั่งของศาลในวันนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่จะไปกระตุ้นทำให้ สิ่งที่อยู่ในปปช.ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มันเร็วขึ้นไหมคะ เพราะว่าสังคม
ข้อปปชเขาก็อยู่ในศาลฎีกาตลอด
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้น นะครับเขาจะไปถ่วงรั้งเนี่ยเขาก็จะพูดง่ายๆว่าเขาจะหาเรื่องเข้าคุกเสียเอง
อืม
ผมก็เชื่อว่าเนี่ยครับเรื่องนี้ก็คงจะไม่นาน
ค่ะ
แทบจะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมมากมาย
อืม
เพราะคำวินิจฉัยกับพยานสามสิบเอ็ดปากนั้น มันสิ้นสงสัย
ค่ะ
คำวินิจฉัยแต่ละประเด็นนะครับนอกเหนือจากที่เป็นเพรสให้กับผู้สื่อข่าวให้กับประชาชนนั้นที่เป็นรายละเอียดฉบับเต็มที่คนไปฟังกันนั้น
ค่ะ
นะครับศาลได้ลำดับพฤติการแห่งคดีอย่างครบถ้วนที่สุดแล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม ผมก็เชื่อว่าเนี่ยนะครับต่างคนต่างทำหน้าที่หลังจากนี้
ค่ะ
เพราะยิ่งจะไปถ่วงรั้งยิ่งจะสร้างความเสียหาย
อืม
คือบ้านเมืองเนี่ยนะครับที่เดินมาถึงจุดนี้เนี่ยเพราะความหย่อนยาน ในการทำหน้าที่นะครับของตน
ค่ะ
นะครับและบ้านเมืองก็เกิดความเสียหายกันมากมาย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นใครมีหน้าที่อะไร นะครับก็ต้องทำหน้าที่นะครับหลักนิติธรรมต้องมาก่อนเมตตาเมตตาธรรม
ค่ะ
ถ้าเนี่ยนะครับถ้าหลักการเนี่ยนะครับ ต่างคนต่างไม่ทำหน้าที่ปัญหาก็คือว่าแล้วองค์กรเหล่านั้นจะมีไว้ทำไม
อืม
นะครับผมคืออย่างที่บอกว่าเราไม่ใช่ต้องการไปไล่บี้ใครแต่ว่าทั้งหมดนั้นเนี่ย
ค่ะ
ที่ผ่านมาก็คือความหย่อนยานในเรื่อง หย่อนยานในเรื่องประสิทธิภาพความจริงคือเจตนา
ค่ะ
ที่จะหย่อนยานเรื่องประสิทธิภาพ
อืม
นะครับผมว่าเราเดินมา ถึงจุดเนี่ยนะครับที่จะนำพาประเทศ เปลี่ยนแปลงไปสู่นัยยะที่สำคัญ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรามีอีกหลากหลายเรื่องราวเอาตั้งหลักให้มันถูก
ค่ะ
นะครับว่าบ้านเมืองเราได้เดินในทางที่ถูกต้อง และเมื่อทุกคนได้เห็นว่า ทุกคนต่างได้รับการปฏิบัติอย่างเสมอภาค
อืม
นะครับความรักใคร่ความสามัคคีก็จะกลับมาดังเดิม ความยุติธรรมไม่มีสามัคคีไม่เกิดหรอก
ค่ะ
นะครับยุติธรรมก็คือ จะดูหน้าใครไม่ได้หรอกนะครับเอาความเสมอภาคเป็นตัวตั้งนะครับใครทำอะไรก็ย่อมรู้แก่ใจเป็นอย่างดีอยู่แล้ว
ค่ะ นั่นว่าด้วยเรื่องของกระบวนการแล้วก็หลักที่ควรจะเป็นนะคะ ทีนี้ถามในประเด็นมุมการเมืองที่จะต้องให้คุณจตุพรช่วยวิเคราะห์ในฐานะที่เป็นบุคคลที่เคยสนิทกับคุณทักษิณ เพราะเชื่อว่าหลายคนนะคะไม่คิดว่าคุณทักษิณจะกลับมา แล้วก็เข้าสู่กระบวนการจนได้เห็นภาพว่าคุณทักษิณถูกส่งไปยังเรือนจำคลองเปรม คุณจตุพรมองว่าปัจจัยที่ทำให้คุณทักษิณเปลี่ยนใจหรือว่ามาจนถึงวันนี้วินาทีนี้คืออะไรคะ
คือหลักคิดคนนะ
ค่ะ
นะครับผมเนี่ยอยู่ในท่ามกลางหัวเลี้ยวหัวต่อกับเรื่องชะตากรรมหลายรอบเราก็ยกตัวอย่างตัวเอง คือเนี่ยนะครับข่าวดีมักจะมาอยู่เสมอ
อืม
นะครับเหมือนผมก็เห็นว่า อดีตสองนายก นะครับตั้งแต่คุณเศรษฐาถึงคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย ถ้าเป็นข่าวร้ายตั้งแต่ต้นเนี่ย สองคนนี้ต้องตัดสินใจลาออกก่อน
ค่ะ
นะครับไม่รอให้ มีคำวินิจฉัย
อืม
เพราะเรื่องราวถัดจากนั้นไปก็จะเพิ่มเติมโดยไม่จำเป็น
ค่ะ
ถึงไหนก็ไปอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าไปแบบบาดเจ็บตามหลัง นะครับหรือกรากเลือดตามหลังหรือไม่ ผมเนี่ยได้ยินในแต่ละเรื่องราวสมัยยังอยู่ด้วยกันในพรรคคดียุบพรรคหรือคดีอื่นใด ข่าวดีมักจะมาก่อนเสมอ และท้ายที่สุดนั้นก็กลับหลังหันไม่ทัน นะครับผมก็เคยเจอบรรยากาศแบบนั้นเคยเห็นบรรยากาศแบบนั้น ส่วนว่าตัดสินใจสุดท้ายกันเป็นอย่างไรเพราะผมดูว่าเป็นการตัดสินใจเป็นตอนๆนะ การออกไปดูไบมันก็ ผิดสังเกตอยู่แล้วนะครับตั้งแต่บอกว่าตั้งแต่หัวหินสิงคโปร์
ค่ะ อืมแล้วก็ไปดูไบ
จนกระทั่งเลี้ยวไปดูไบ นะครับเพราะว่าถ้าสนามบินปิด ก็ไม่ต้อง ก็ไม่ต้องบินตั้งแต่ต้น
อืม
นะครับแต่เลยน่านฟ้าไทยก็เลี้ยวทันทีนั่นเนี่ย คือเราดูว่านี่นะครับผมว่าเป็นช่วงของการลังเลการตัดสินใจแม้กระทั่ง นะครับแหล่งข่าวว่าเดินทางกลับไม่เห็นตนไม่เห็นตัวเนี่ย
ค่ะ
นะครับผมว่าทุกจังหวะ เขาก็ต้องคิดทุกตอน นะครับจนกระทั่ง สุดท้ายเนี่ยนะครับมีความเชื่ออย่างไร
อืม
ผมก็เชื่อว่าเจ้าตัวย่อมที่จะรู้ดีนะครับว่า ว่าเหตุอะไรเหมือนผมที่เคยถามบุญทรง
ค่ะ
นะครับว่าคิดยังไงนี่ นะครับเอาเรื่องคดีก่อนคิดบอกว่า มีคนมาแจ้งว่า ไม่ยกฟ้องก็รอลงอาญา
ก็คิดว่าจะรอด
นี่นี่ไม่นับว่าเรื่องไม่มาตามนัดนะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้คิดว่ายังไง
อืม
คิดผิดที่สุดในชีวิตแล้ว
ค่ะ
นะครับนั่นเขาก็รับโทษครบบริบูรณ์ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ หลักเนี้ยนะครับมันทำให้หลายคน นะครับที่ผ่านมาหรือเราดูภาษากายท่าทางอะไรก็ตามนั้น นะครับแต่ทั้งหมดนั้น ไม่มีใครรู้ดีไปมากกว่าเจ้าตัวหรอกว่า เหตุสุดท้ายที่ตัดสินใจมาเพราะว่า คนที่เคยหลบหนีมา ในช่วงสิบเจ็ดปีนั้นเนี่ย แล้วก็ออกไปแล้วแล้วก็กลับมาอีกนั่นเนี่ย ก็ต้องคิดเช็คเช่นเดียวกันเหมือนเหมือนเราเนี่ยเราเป็นคนที่ไม่เคยหนีเนี่ย นะครับจะติดแล้วติดอีกติดอีกติดแล้วเนี่ย เราก็คิดอีกแบบหนึ่งนะครับส่วนคนที่ ที่เคยหลบหนี นะครับเขาก็อาจจะคิดแบบหนึ่ง
ค่ะ
นะครับจนกระทั่งความคิดสุดท้าย ว่าคิดอย่างไร นะครับที่ทำความเชื่อว่าต้องกลับกันมานั้น ภาษากายเนี่ยนะครับในห้องการพิจารณาในห้อง พิจารณาของศาลนั้นก็เห็นภาษากายกันอย่างครบถ้วนเพียงแต่ว่า อย่างไรก็ตามนั้นสิ่งเหล่านี้ควรจะมาตั้งแต่ต้น
อืม
ไม่ควรหลบหนีออกนอกประเทศตั้งแต่ต้น
อืม
ความจริงชีวิตก็เป็นอีกแบบอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
นะครับหรือกลับเข้ามารอบนี้ก็รับโทษกลับมาเลี้ยงหลานชีวิตก็เป็นแบบหนึ่ง
อืม
เพื่อไม่เป็นไปตามนะครับคำมั่นสัญญา ท้ายที่สุดก็นำพาไปสู่อีกหลากหลายเรื่องราว
ค่ะ
แล้วนะครับเรื่องนี้นะครับที่ผ่านมาก็ไม่จบง่ายๆ
ค่ะ
เห็นไหมเป็นเสมือนหนึ่งตัวการ แล้วรวมกระทั่งเรื่องการถวายฎีกา เยอะแยะมากมาย
อืม
นะครับจะลากข้าราชการ เจ้าหน้าที่คนที่เกี่ยวข้องไม่รู้ใครบ้างจะต้องติดคุกกันอีกกี่คน
ค่ะ
มันเป็นชะตากรรมที่ไม่จำเป็นควรจะเกิดขึ้นเหมือนข้าราชการกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังรัฐวิสาหกิจมากมายในอดีตนี่ไม่นับ
อืม
รองนายกปาเข้าไปสามคนรัฐมนตรีนับไม่ถ้วนผู้แทนนักต่อสู้ภาคประชาชน นะครับทั้งตายเจ็บติดคุกกันมากมายนะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ย ผมก็มักจะบอกเสมอว่า มันควรพอได้แล้วมั้ง
อืม
นะครับแต่ว่าไม่พอก็ ยังจะต้องเนี่ยนะครับมีวิบากกันต่อไป นะครับเหมือนคำประกาศความจริงมันก็
อืม
ถ้ารู้จักจบรู้จักพอรู้จักวางเนี่ยนะครับป่านนี้ก็จบกันไปแล้ว
ค่ะ มีบางคนเปรียบเปรยบอกว่าชีวิตคุณทักษิณเหมือนกับนกฟีนิกซ์ที่เมื่อกำลังจะมอดดับลงก็โฉบลงมาที่กองไฟเพื่อที่จะพังงาดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ส่องแสงสว่าง เป็นไปได้ไหมคะว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของคุณทักษิณเนี่ยเพราะดูแล้วว่าเดิมพันที่อยู่ข้างหน้ามันจะคุ้มมากพอและเชื่อว่าจะสามารถปลุกศรัทธาจากประชาชนและนำผลดีสู่การเมืองได้อีกครั้งหนึ่ง
คือคิดได้นะครับแต่ว่า ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่า มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว คือจากเดิมนั้นเนี่ยนะครับคือคุณทักษิณเขามีเรื่องที่ประสบความสำเร็จมากมาย
ค่ะ
และมีเรื่องที่ต้องคดีทุจริตมากมาย
อืม
จุดแข็งอย่างหนึ่งก็คือตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทยเนี่ย ก็คือเรื่อง การทำตามนโยบาย ที่ประกาศ
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจปากท้อง แต่ปรากฏว่า รัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่ยอมตระบัดสัตย์ข้ามขั้วเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จเรื่องนโยบาย อย่างเต็มๆแม้แต่เพียงข้อเดียวนะ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์แรกนะ นะครับคิดใหญ่ทำเป็น นะครับใครๆก็พูดได้แต่แต่พูดแล้วทำได้ก็มีแต่มีแต่เขาเนี่ย แต่ว่าท้ายที่สุดก็ความล้มเหลวโดยสิ้นเชิงเห็นไหมจุดยืนทางการเมืองเสียนะครับนโยบายก็ ก็ล้มเหลวชนิดที่ใครก็ไม่คาดคิด นะครับว่าถ้าเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลเศรษฐกิจจะดี ก็ท้ายที่สุดนั้นพอ พอจุดยืนมันมันไม่ใช่เนี่ยความศรัทธาก็ไม่มี
อืม
พอมาเจอเรื่องคลิป นะครับก็แทบจะจบเกมแล้วมาเจอคุณทักษิณในวันนี้
ค่ะ
ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับคุณทักษิณไม่ใช่นกฟีนิกซ์หรอก เพราะว่าตอนที่คุณทักษิณอยู่ที่ต่างประเทศคนไทยเชื่อว่าคุณทักษิณไม่ได้รับความยุติธรรม
อ่า
แต่เมื่อคุณทักษิณกลับมายังประเทศไทย นะครับคนไทยก็ตั้งคำถามใหม่ที่เคยถามว่าคุณทักษิณไม่ได้รับความยุติธรรม ก็ถามว่าประเทศไทยได้รับความยุติธรรมหรือเปล่า